พอเราเข้าประตูม่วงขึ้นมานะ ก็เกิดเรื่องเลยนะ มันคือที่นี่ใช่ไหมที่เราต้องไป เหมือนบางอย่างมันเปลี่ยนไปนะ เนี่ยที่ castle ในกิโนโมเซีย ต้องไปเช็คดูหน่อยแล้วล่ะ อ่ะต้องไปเช็ค อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนจะเช็คแป๊บหนึ่ง ขอขุดมงขุดเหมืองอะไรซะก่อนนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้มันมีแร่นะ เก็บ เก็บแต้ม เก็บแต้ม ตรงไหนวะ อ๋อเดี๋ยวต้อง ต้องหาก่อน ต้องหาก่อน อืม นี่
Believe in yourself
อืม
and forge ahead.
นี่ ที่นี่คือกิโนโมเซียใช่ไหม ขอขอเก็บ
I believe in you. You can do it.
Believe in yourself and forge ahead.
ไง
Keep it up. I'm going to lie down.
นี่ ทีนึง ก่อนที่เราจะไปยังปราสาท คือเหมือนเป็นเนื้อเรื่องที่เราข้ามไปอ่ะเพื่อนๆ
Believe in yourself and forge ahead.
อุ้ย ตัวอะไร
I have to focus.
มายังไงเนี่ย กิ้งกงกิ้งก่าเนี่ย กระปอม
The spirits are finally at peace.
เออมายังไงของมันเนี่ย <laughs> อะไรวะ อยู่ดีๆก็โผล่มานะ อ่ะ อินโดนีเซีย ต้องมาตรงไหน นี่ไง ปราสงปราสาทเนี่ย ต้องมาตรงนี้นะ เพราะงั้นพี่เข้ม วาร์ปมาตรงนี้เลยแล้วกัน วาร์ปมาเลยนะ แถวนี้ คือคนอื่นเขานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ ของเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หก <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นไรเราข้ามขั้นตอนนิดหน่อยนะ เป็นอะไรที่น่ารักดีใช่ไหม เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้มา เกือบหลงทาง คือเกมนี้มันมีอะไรให้แวะเยอะนะ คือประมาณว่าเราไม่แวะแล้วก็เสียดายด้วยนะ แต่พอแวะก็เสียเวลานะ <laughs> นี่มันคือเกมแนวดูดเวลาของจริงเลยล่ะ
Hey!
I should have checked our fortunes first.
คือพี่เข้มไม่เคย เล่นเกม Fantasy Life ภาคแรกนะ แต่ภาคนี้ เพิ่งมาเคยเล่น อ่า เรามาถึงที่ตรงนี้แล้ว นี่แหละ ขนนกในกระเป๋าของคุณ กำลัง reacting กับอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้ขนนกไหม จริงๆไม่ใช่ขนนกนะ เป็นขนอีกา นี่เห็นไหม
Oh.
อีกาเป็นตัวปลดล็อกได้
Hey!
ทำให้เราปลดล็อกถ้ำนี้ได้ เข้าไปเลย เห็นไหมเพื่อนๆ อุ๊ย ถ้ำนี้มีอะไร โอ้ โอ้โห มี มีบอสอยู่ มีบอสอยู่ข้างหน้า แล้วมันจะให้แยกไปทำไมวะ ในเมื่อมัน มันก็รวมแล้วก็มันก็เจอกัน นี่ไง หมาป่าดำ
I have to focus.
นี่เจอตรงนี้ แล้วไปทางไหนต่ออ่ะ อ้าว เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นฟันเฟือง อ๋อ มันไม่ใช่ห้องสี่เหลี่ยมธรรมดา มันเป็นฟันเฟืองที่มันเป็นกลมๆ นี่ไงบอส ใช่ตัวนี้หรือเปล่าบอสอ่ะ
Spirit, guide and watch over me.
อุ้ยจริงๆพี่เข้มอยากค้นหาเนี่ย ตรงนี้มันมีหีบ
The spirits are finally.
แปลว่า ก่อนหน้านี้มันก็ต้องมีหีบใช่ไหม แปลว่ามันต้องมีหีบอะไรซ่อนอยู่เนี่ย
Don't think I'll go easy on you. Well, that wasn't so bad.
ตัวอะไรดำๆอ่ะ เฮ้ยนี่เรา เรามาฟาร์มของได้ไหมเนี่ย
I have to focus. The spirits are finally at peace.
เนี่ยเนี่ย ว่าจะไม่แวะแล้วนะ <laughs> ขอนิดนึง เผื่อมันมีอะไร ซ่อนอยู่
Don't think I'll go easy on you.
อ่ะ
Silence. Oh, it's over?
นักเวทเราก็โหดนะ แต่ไล่เวทช้าไปนิดนึง เป็นไง โอ้โห แมปสวยไหม สวย โอ้ยนี่มันอะไร เต่าเงา เร็วๆเร็วๆมันช็อกอยู่ มันช็อกอยู่ ตีมันดิ
Silence.
อืม เนี่ย
Their voices
ก็ โหดนะ แต่ขอตีอีกทีได้ไหมหมั่นไส้
sound much calmer.
เต่ามาอยู่เลยในนี้ เอาล่ะเราเข้ามาในห้องนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นอีก โอ้ยด้านซ้ายมีบอส มันให้ไปไหนมันให้ไปด้านซ้ายแน่นอนเลยเพราะด้านซ้ายมันมีบอสมันไปด้านซ้ายก่อน แต่มันเป็นทางตันนี่นา
Don't think I'll go easy on you. Feel the sweet embrace of slumber. I have to focus.
นี่
That was all smooth sailing.
แม้ว่าด้านซ้ายจะมีบอสแต่เราก็จัดการบอสได้แล้วนะเพราะทีมที่พี่เข้มเลือกมาเนี่ยแต่ละคนโหดๆทั้งนั้นเลย ให้ไปไหนเนี่ย เรามาจากข้างล่างนี่ใช่ไหม ให้ไปขวาบน ไม่ได้ดิมันต้องเป็นขวาล่างดินะ แต่ด้านบนมีอะไรอะอยากรู้อยากเห็น <laughs> พี่เข้มว่ามันต้องมีอะไรนะเราต้องไปเถอะตามเกม อาร์ พี จี มันจะไปทางตรงไม่ได้มันจะต้องแบบ ไปทางนั้นแล้วไปโผล่ทางนี้อะไรเงี้ย
I should have checked our fortunes first.
เนี่ยเห็นไหมมัน
I didn't slow you down, did I?
ต้องต้องแบบ ไปทางนั้นแล้วไปโผล่ทางนี้ ต้องไปเก็บของก่อนต้องไปสับสวิตช์ก่อนอะไรเงี้ยตามสไตล์เกม อาร์ พี จี อ่ะมันไม่ให้เราเดินทางตรงแน่ๆ
Follow my lead.
I didn't slow you down, did I? Don't think I'll go easy on you. Oh, it's over?
นี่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 เราแอบยิงเราแอบยิง
Don't think I'll go easy on you.
แอบยิงได้ไหม นะยิงฟรียิง ฟรี
I bet they'll regret messing with me.
อ้าวทำไมไปไม่ได้ ต้องไปทางนี้เหรอ
Follow my lead.
เฮ้ย มันมันก็แอบยิงเราเหมือนกัน
Spirits, guide and watch over me.
You ready for this?
ไม่ยากเท่าไหร่ นี่ไงเห็นไหมมันบอกแล้วมันต้องมีอะไรขึ้นมาเนี่ย มีหีบให้เก็บเหรอ Inferno Lucky มันคืออะไรอ่ะ มันคือที่คราฟอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม ไงพี่เข้มวิ่งเร็วไหม เราเป็นนักธนูพายุหมุน ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรนอกจากการหมุน สรุปช้ากว่าเดิม วิ่งดีๆเถอะ นี่ได้ข่าวเป็น
Spirits,
Shadow Spooky หรอ
guide and watch over me. Well, that wasn't so bad.
เก็บ เก็บได้แล้วเห็นไหม แป๊บหนึ่งเปลี่ยน ฮิวให้เพื่อนก่อน เราเป็น mage เรามี เรา มี skill mage อยู่ในตัว
You're too kind.
เปรียบเสมือนมีคลิป heal อยู่ในตัว ต้องฮิวให้เพื่อนแป๊บหนึ่ง
Thanks. I needed that.
เป็นการช่วยปาร์ตี้นะ นี่ไปทางซ้าย ไปทางซ้ายนี่ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยนอาชีพก่อน อุ้ย
Your ship is about to sunk.
โอ้ มัน
That was all smooth sailing.
มันโหดมาก โอ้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 
I didn't slow you down, did I?
อุ้ย เดี๋ยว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  นั่นไงหีบอ่ะ โอ้ Inferno Boots มันเป็นชุดประมาณไหนเนี่ยอยากรู้ชุด Inferno อ่ะ เปิดดูได้ไหม เออ อยากรู้อยากเห็นนะ มันเป็นอาวุธอะไรหรือเปล่า Inferno นี่คืออาวุธหน้าตาแบบไหนอะ คล้ายๆกับอาวุธของเราหรือเปล่า Inferno อ้าว เราเปิดสูตรคราฟตรงนี้ไม่ได้เหรอ มันไม่มีให้ดู ไม่เป็นไร ไปก่อน แต่ที่รู้คือที่นี่จะมีสูตรแจก เดี๋ยวต้องหาสูตรมาครับ Inferno Boot ใช่ไหม จำไว้ เดี๋ยวจำไว้แล้วจะครับ นี่ไงบอสหรือเปล่า อุ้ยมันมันมาแล้ว จัดการในแครอทตัวเล็กก่อนนี่ป่วงจังวะ หมั่นไส้ละ ไป แล้วเอาตัวใหญ่ อืม พอมันติดพาราไลซ์นะไม่เท่าไหร่หรอกนะ
I'm all tuckered out.
อ่ะแล้วให้ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ออกข้างบนข้างบน แหมหลงทางนิดหน่อยหลงทางนิดหน่อย อุ้ยหีบ อ้าว อันนี้เหมือนเป็นห้องบอสใหญ่ยังไงก็ไม่รู้อะ อันนี้คือบอสใหญ่ของเกมใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมบอสใหญ่เราปราบไปแล้วนะ อุ้ยอะไรอะ
No slacking off this time, it seems.
ตัวอะไร อะ Shadow Behemoth นี่ไงมันเป็นชาละ
Silence.
ตีมันสิตีมัน ติดพาราไลซ์ไป
Silence.
อีกนิดเดียว เรียบร้อย
I'm all tuckered out.
ร้อยไปอีกตัวเห็นไหม เดี๋ยวนะ มันเป็นห้องว่างๆให้เราวิ่งเลยเหรอมัน คือมันไม่ได้มีอะไรมาเป็นกับดักอะไรเลยใช่ไหมระแวงนะ <laughs> สรุปแล้วคือมันให้เราดูฉากสวยๆเฉยๆใช่ไหม โอ้นี่เรา
Hey!
โอ้เราออกมานอกวังขึ้นมายัง บนวังสูงสุด ความทรงจำของใครบางคนไหลเข้ามาในหัวคุณ หืม เธอได้รับเลือก ใช่ ฉันได้รับเลือกให้เป็นเมเดน โอ้ยพี่เข้มไปกด ออโต้นี่หว่า เด็กผู้หญิงตัวน้อยโดนรับเลือกให้เป็นเมเดนนะ อุ้ยอะไร ใจกันแตก เออเนี่ย เป็นใจการโปรดของฉันด้วยโถเอ้ย ทำไมมันแตกได้เนี่ย ฉันหวังว่ามันจะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะ อืม แล้วตกลงมันมีหรือไม่มี เอาแล้วเพื่อนๆเรามาถึงแกนกลาง อันนี้คืออะไรวงแหวนเวทหรือเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนี้หรอ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย
No way!
ฉันไม่ได้กลัวนะหุบปากไป นก นกเดี๋ยวนี้ก้าวร้าวอะ โอ้ ดูนั่นสิ สมบัติ แต่ว่ามันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง นี่ไง ว้าย อะไร การเดียนโกเลม
No slacking off this time, it seems.
อุ้ยมัน มันโหด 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 ระวัง ช็อตแล้ว มันช็อตแล้ว ยิงมัน โอ้ย ทำไมล็อกเป้าหลุด เฮ้ย ทำไม ทำไมยิงไม่ได้อะ เออ ได้ละ เดี๋ยวหมั่นไส้ อันติซะเลย โอ้ย มันล็อกเป้ามันชอบหลุดว่ะ เป็นไง ติดพาราไลซ์ไปซะ จะบอกเลยว่าตี้นี้เนี่ย เราเน้นสถานะพาราไลซ์นะ อุ้ยล็อกเป้าหลุดอีกแล้ว โอ้ยอยู่ไกลเกินไม่ได้ ล็อกเป้าหลุด อย่างนี้มึงจะเป็น hunter ทำไมวะเนี่ย เป็น hunter แต่ต้องเดินเข้าไปยิงใกล้ๆเนี่ยนะ
Silence. This power is for the good of all.
เอา หมดกัน หลุด คือพี่เข้มถอยออกมานิดนึงมันเป้ามันก็หลุดนะ นั่นไงกล่องดวงใจของมังกร ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมได้ข่าวผมกลิ่นอายความชั่ว ลายล้อมรอบตัวไปหมด แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแอค แอคเลย โอ้ยนี่มันความทรงจำของใครบางคนที่เราอาจจะเคยปราบมันไปแล้ว อันนี้มันแปลกมากเลย festival เนี่ย มัน suppose เมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมอ่ะ โอ้นั่นไม่นะ เป็นไปไม่ได้ เขาพวกนั้นน่ะ ต่างก็สังเวยชีวิตของนาง เอ้า สรุปแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่ได้กลายเป็นไมเดนแต่โดนเอาไปสังเวยชีวิตเหรอ โอ้โหดร้ายมากป่าเถื่อนมาก โอดรับไม่ได้ พี่เข้มก็รับไม่ได้ นะไอหัวเขียวเมื่อกี้ก็รับไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมทำไมอะมาสังเวยกันได้ไง หยุดพฤติกรรมนี้ หยุดพฤติกรรมนี้ ขอร้องอ่ะ ฉันขอร้องเธอ คาร่า อ๋อ นี่คือเซอร์เนสไง ก็คือบอสที่เราปราบ โลกใบเนี้ย มันพรากทุกอย่างไปจากชีวิตฉัน แม้กระทั่งผู้เป็นที่รักของฉันอย่างคาร่า ฉันเกลียดมันนะ โลกใบนี้ ฉันเกลียดมนุษย์พวกนี้ที่สุดเลย ฉันจะทำลายมันทั้งหมดเลยคอยดูสิ ถ้าหากว่าฉันย้อนเวลากลับไปได้ ไปวันนั้นอะวันแรกที่ได้เจอกัน ที่ทุกอย่างยังมีความสุข จริงด้วยถ้าเกิดว่าฉันย้อนเวลาได้แล้วก็ฉันจะต้อง restart ทุกอย่าง ทุกอย่างจากจุดเริ่มต้น ฉันจะต้อง reset โลกใบนี้ มันจะล้างโลก โอ้ยมันสาบมังกรแล้ว เอามังกรน้อยก็กลายเป็นมังกรใหญ่ ไงคำสาปมันรุนแรงนะเลเวลเก้าสิบเก้าทีเดียว เรายิงมันไม่เข้านะยิงมาทีละหนึ่ง นี่ใช่ไหมคำสาป
Hmm.
โอ้นั่นมันเกี่ยวกับอะไรกันนะ นายคิดว่าคาร่าน่ะเขาอยู่ไหน นั่นน่ะเป็นความทรงจำของเซอร์เนส ที่เก็บอยู่ภายใต้ castle นี้
Ah, what gives?
อ่ะเธอคือคาร่า แต่ตอนนี้มาแปลกนะ หน้าตาแปลกแตกต่างไป เอ๊ะ เราเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ด้วยเหรอ I suppose ฉันคิดว่าฉันน่ะก็เป็นคนที่ ให้ Goggle Eye Treatment กับนายไง คนละคาร่ากันหรือเปล่า ฉันน่ะใช้โกกิน่าแล้วก็ จับตาเธอเดินทางอยู่ตลอด นี่ไง และเธอน่ะก็เป็นคนที่ใช้เวียดแพด ในการ stamp power ไปรอบๆเมืองแห่งนี้ ทั้งหมดเนี่ยฉันทำเพื่อใครบางคน
Hey.
ในชั่วโมงมืดมิด สำหรับ โลกที่เขาปรารถนา มันอยู่ในมิติที่ต่างออกไป ที่เมืองใหญ่ๆแห่งนี้ มันเป็นสถานที่ที่ Welcome Cernes Ideal World อ่ะที่นี่เหรอ มันคือที่นี่เหรอ อืม ใช่ และสำหรับฉัน ฉันก็คือ ความทรงจำของเซอร์เนส คาร่า คาร่าตอนที่ยังมีความสุขอยู่นะ แล้วเยผู้หญิงนี่ไล่กวดเราล่ะ The Real Me ตัวตนที่แท้จริงของฉัน Already Reincarnated กลับไปเกิดใหม่แล้ว แล้วก็อยู่เคียงข้างเขาตลอดนั่นแหละ ด้วยการที่เป็นสัตว์ตัวโปรดของเขา อีกานั่นไง เอ้า จริงๆอยู่ข้างกันมาตลอดนะ
Well...
เธอน่ะต้องการที่จะให้เซอร์เนสมีความสุข แต่ but she failed แต่เธอได้สูญเสียในสิ่งที่ฉันมีไป อะไรอะหัวใจ แต่ด้วยการช่วยเหลือของเธอ ก็สามารถปลดปล่อยดวงจิตวิญญาณของเขาได้ นี่น่ะคือเวมฮาร์ด เป็นขุมพลังของเขาที่สำคัญมาก ระหว่างเธอกับเซอร์เนส เกี่ยวอะไรกับเรา What will your choice be เธอจะเลือกอะไร ฉันจะให้เธอตัดสินใจได้เลย โชคดีนะผู้เดินทาง เนี่ย เนื้อเรื่องทั้งหมดมันจบลงที่ตรงนี้แล้ว จบแล้วเหรอ จะไปไหนอ่ะ โอ้มาลายหายไปแล้ว ต่อไปนี้เราก็ตีบอสมังกรง่ายขึ้นแล้วละสิ ไหนสำรวจสิ Destroy ไหม Destroy ไปเลย นี่หัวใจแตกสลาย คือมัน Destroy ไม่ Destroy ก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าพี่เข้มมันปราบมังกรไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราได้ทำลายเวมฮาร์ดเพื่อที่จะลดค่าพลังของมังกรแห่งความมืด แน่นอนพี่เข้มก็จัดการเวมฮาร์ดได้แล้ว ซึ่ง ซึ่งมันมันจบแล้วใช่ไหม เราออกจากที่นี่ได้แล้วใช่ไหม โอ้ที่นี่ไม่มีชื่อ map บอกด้วยนะเพื่อนๆนะ แล้ว map นี้มันจะพังลงไหม เพื่อนๆว่ามันจะพังลงไหม แต่ มาทำลายหัวใจตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะอะไรรู้ไหม ตอนนี้เราเราบินไปทั่วแมปได้แล้ว สาเหตุที่มันไม่มีประโยชน์ก็เพราะว่า เราจบเกมไปแล้ว มังกรเนี่ยเราปราบไปแล้วเราปราบไปตั้งแต่โหมดยากแล้ว ตีมันทีละหนึ่งอ่ะยิงอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะคิดดูแล้วกัน